ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ข้าจะบอกบางสิ่งบางอย่างกับเจ้า และถ้าเจ้าสามารถเอาชนะมันได้มันก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับเจ้า และมันจะทำให้เจ้าก้าวข้ามดินแดนที่เจ้าติดอยู่ไปอีกขั้น พี่ชายสุยข้าจะต้องทำให้สำเร็จข้าจะพยายาม ชิงเป่ยแสดงท่าทางอย่างมีความสุขพร้อมกับความมุ่งมั่นที่เธอมีหลังจากได้ยินสิ่งที่ชิงสุยกล่าว ชิงสุยยิ้มและลูบศีรษะของเธอฝึกฝนให้มากเมื่อเวลานั้นมาถึงพี่ชายสุยจะพาเจ้าออกท้องทะยานไปทั่วโลกเก้า มหาทวีปดีไหม ขณะที่ฟังคำพูดที่แสนอบอุ่นและทะเยอทะยานของชิงสุย ชิงเป่ยยบยักหน้าเธออายุน้อยกว่าชิงสุยแค่2 ปี แต่ทุกครั้งที่เธออยู่ต่อหน้าชิงสุยเธอจะกลายเป็นเพียงเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งในสายตาของเขาเสมอ ท่านพี่ชิงสุยทำไมข้าถึงไม่รู้สึกถึงศรัทธาที่แรงกล้าเลย ชิงหยูมองชิงสุยอย่างขมขื่น แม้ว่าเจ้าจะขยันหมั่นเพียรจนทุกคนรับรู้ได้แต่นอกจากการฝึกฝนอย่างขมักเขม้นเจ้าจะต้องเปิดใจเปิดความคิดแล้วเจ้าก็จะสามารถบรรลุผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมด้วยความพยายามที่น้อยลง แต่เจ้าจะต้องจดจ่อกับการฝึกเช่นกัน หากไร้ซึ่งความตั้งใจเจ้าก็จะไม่มีวันเข้าถึงสภาวะอย่างรู้ และเมื่อเจ้าไม่อาจเข้าถึงสภาวะอย่างรู้ เจ้าก็จะไม่มีวันก้าวข้ามระดับพลังปราณเทวเซียนเทียนได้ ชิงสุยยิ้มขณะที่เขามองชิงหยู แล้วข้าควรทำเช่นไรดีข้าถึงจะมีความมุ่งมั่น มีคนเคยกล่าวไว้ว่าเพียงแค่ความมุ่งมานะบากบั่นเท่านั้นถึงจะอยู่รอด หากหัวใจของเจ้าตั้งมั่นอยู่ในสิ่งหนึ่งสิ่งใดและฝึกฝนมันอย่างตั้งใจจนหลงลืมจิตใจหลงลืมความคิดหลงลืมตัวตนไปชั่วขณะก็จะไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่เจ้าทำไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงอุปสรรคในการก้าวข้ามปราณเทวเซียนเทียนเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลายเป็นเพียงแค่เรื่องธรรมดาทั่วไปในทันที ดวงตาของชิงยูราวกับเห็นแสงสว่างหลังจากได้ยินคำพูดของชิงสุย ชิงสุยรู้ว่าข่าวนั้นสามารถจุดประกายเปลวเพลิงภายในจิตใจของตัวเองได้ เพียงแค่เขาสามารถหากุญแจสำคัญดอกนั้นให้เจอ เขาก็จะสามารถบรรลุระดับปราณเทวะเซียนเทียนได้อย่างแน่นอน คำว่า มุ่งมั่นจดจ่อแม้จะฟังดูง่ายแต่มันก็เป็นเรื่องยากหากเคล็ดวิชาเหล่านั้นที่นำมาฝึกฝนไม่ได้ดึงดูดใจคนเหล่านั้นก็จำเป็นจะต้องหาแรงจูงใจที่มากกว่าเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจเอาไว้ เช่นเดียวกับชิงสุยตั้งแต่ที่เขารู้เรื่องตัวตนการดำรงอยู่ของตระกูลเยียนเขาเก็บมันเป็นแรงจูงใจตั้งแต่เขายังเด็กและหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะสามารถสังหารพวกวันจนหมดสิ้น แม้ว่าความเกลียดชังอาจทำให้คนคนหนึ่งหน้ามืดตามัวแต่มันก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการจุดประกายแรงจูงใจของมนุษย์ความเกลียดชังมีพลังมากพอในการจุดชนวนความแค้นเพื่อเป็นเพลิงเผาผลาญจิตใจมนุษย์ ทำให้ผู้คนเหล่านั้นยอมอดทนทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้รับมาซึ่งพลังแม้กระทั่งยอมเปลี่ยนแปลงบุคลิกของตัวเองไปก็ตามในช่วงสั้นๆผ่านไปอย่างรวดเร็ว ชิงอี้และสือชิงจวงเดินเข้ามาเรียกพวกเขาเพื่อไปร่วมโต๊ะรับประทานอาหารท่ามกลางเมื่ออาหารเต็มไปด้วยเครื่องปรุงเลิศรสมากมายทุกคนกินอาหารกันอย่างอร็ดอร่อยแม้กระทั่งซุปขนาดใหญ่3 ชามก็ถูกกินหมดอย่างรวดเร็ว ข้าขอตัวไปข้างนอกเพื่อทำอะไรบางอย่าง แล้วข้าจะกลับมาในวันพรุ่งนี้ วันรุ่งขึ้นเราจะเตรียมตัวออกเดินทาง ชิงสุยกล่าวหลังจากรับประทานอาหารเสร็จ ชิงสุยเจ้าจงระวังตัวด้วย สื่อชิงจวงลดศีรษะต่ำลงหลังจากเธอกล่าวเสร็จ รอยยิ้มที่แสนจริงใจจากทุกคนหันมาที่เธอโดยเฉพาะชิงอี้ เธอมีความสุขอย่างยิ่งที่เห็นคนคอยเป็นห่วงเป็นใยลูกชายของเธอ ชิงสู่ยบยักหน้าก่อนจะจากไปเขานึกถึง รูปปั้นที่ยิ่งใหญ่ดุจเทพที่อยู่ในถ้ำซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาได้รับกระบี่ดารายุคคาดเขารู้สึกว่ามันเป็นสถานที่ที่เขาจำเป็นต้องกลับไปอีกครั้งก่อนที่เขาจะมุ่งหน้าไปยังตระกูลเยียน ชิงสุยเรียกวิหกเพลิงของเขาออกมาและขึ้นไปนั่งบนหลังวิหกเพลิงในทันที เสียงกรีดร้องของมันดังออกไปทั่วอาณาบริเวณ ความเร็วของวิหกเพลิงเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก เพียงแค่มันพุ่งทะยานขึ้นฟ้าด้วยปีกอันยิ่งใหญ่ มันก็นำชิงสุยตรงมายังถ้ำนี้ภายในทันที ชิงสุยยืนอยู่บนหลังวิหกเพลิงที่ดูแข็งแกร่ง ความเร็วของวิหกเพลิงในตอนนี้ราวกับความเร็วเสียง สายลมพัดผ่านใบหน้าของเขาราวกับใบมีดคม ถ้าหากเป็นผู้คนทั่วไปคนเหล่านั้นย่อมถูกเฉือนเป็นชิ้นๆในทันที แต่สำหรับชิงสุยสายลมนี้ทำให้เขารู้สึกสดชื่นอย่างยิ่ง วิหกเพลิงบินพาดผ่านผืนฟ้าอย่างเร็วที่สุดด้วยพละกำลังทั้งหมดของมัน ชิงสุยและวิหกเพลิงเดินทางข้ามอาณาจักรภายในครึ่งวัน เมื่อชิงสุยเห็นทางเข้าของปากถ้ำ เขาค่อนข้างพึงพอใจและก่อนที่ชิงสุยจะปล่อยให้วิหกเพลิงถลาลงบนหินสีฟ้าที่อยู่หน้าปากถ้ำ วิหกเพลิงก็ร้องคำรามออกมา วิหกเพลิงมักจะส่งเสียงร้องคำรามออกมาก็ต่อเมื่อมันรับรู้ถึงอันตราย ชิงสุยตื่นตระหนกเพียงวิหกเพลิงเปรียบดังสัตว์อสูรระดับเทวกษัตริย์อีกทั้งยังเป็นสุดยอดสัตว์อสูร แท้จริงแล้วมันไม่ควรร้องเสียงคำรามออกมายกเว้นมันจะเจอผู้ที่แข็งแกร่งกว่า พลังอะไรกันที่ทำให้วิหกเพลิงถึงกับต้องร้องคำรามออกมา ชิงสุยแพร่ขยายการรับรู้ทางจิตวิญญาณกระจายไปสู่พื้นที่โดยรอบ ในขณะเดียวกันเขาก็สั่งให้วิหกเพลิงหยุดการเคลื่อนไหวกลางอากาศ การรับรู้ทางจิตวิญญาณของชิงสุยแผ่ขยายเข้าสู่ภายในถ้ำอย่างรวดเร็ว และรับรู้ได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่มีขนาดใหญ่ยักษ์ความหนาวสั่นลึกลงไปในกระดูกสันหลังของเขาทันทีเมื่อเขาสังเกตเห็นร่างที่แข็งแกร่งสูงประมาณ3เมตรมนุษย์สูง3เมตร ที่สำคัญที่สุดชิงสุยรู้สึกได้ว่าเปลวเพลิงแห่งชีวิตรุนแรงอย่างมาก มันจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่วิหกเพลิงจะต้องตกใจเป็นธรรมดา ชิงสุยไม่สามารถบ่งบอกได้ถึงพลังที่แน่นอนของรูปลักษณ์ชิ้นนี้ แต่เขารู้แน่นอนเลยว่าสิ่งสิ่งนี้จะต้องแข็งแกร่งกว่าตัวเขา เขาคือใคร แล้วเขามาที่นี่ทำไม ชิงสุยสัมผัสไม่ว่าการรับรู้ทางจิตวิญญาณคลองเขากำลังถูกคุกคาม ความรู้สึกอึดอัดเพิ่มขึ้นตลอดเวลาเมื่อสิ่งสิ่งนี้เคลื่อนไหว มันมีรูปร่างไม่ต่างจากมนุษย์ แต่ข้อแตกต่างกันอย่างเดียวคือแขนที่ยาวเกินกว่าหัวเข่า ชิงสุยมองไปทางทางเข้าเพราะเขารับรู้ได้ว่าสิ่งสิ่งนี้กำลังจะออกมา เมื่อชิงสุยเห็นร่างอันใหญ่มหึมา เขาก็รู้สึกตกใจในทันทีนี่มันวานอนยักษ์ วานอนยักษ์สูงกว่า3เมตร แขนและขาของมันยาวใหญ่ผิดปกติสิ่งเดียวที่น่าสนใจคือเสื้อคนปีมะสีขาวที่อยู่บนตัวของมัน นอกจากนั้นเสื้อคลุมหิมะขาวยังไม่มีขนหลงเหลือและยังเรียบสนิทอยู่เหมือนเดิม จิตแห่งปราณจางๆยังคงเลือนลางอยู่รอบๆร่างกายทั้งหมดของมัน วานอนรัชตะขย่ำจันทราชิงสุยลืมเลือนสถานที่ที่เขาได้ยินชื่อนี้ เมื่อเขาเห็นมันชื่อของมันก็ปรากฏขึ้นในใจของเขาทันที ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมมันดูไม่เหมือนมนุษย์จากที่เขาคิดมันสูงเกินไปและใหญ่เกินไปแต่ชิงสุยอาจเข้าใจผิดไปเองว่ามันเป็นมนุษย์ในตอนแรกเพราะมันเป็นวานรที่ไร้ห่างสูง3เมตรและกว้าง2เมตร และร่างกายก็หนักประมาณ 2,000 จิน แขนทั้งสองข้างยาวเกินหัวเข่าศีรษะของวานรรัชตะขย่ำจันทรามีขนาดใหญ่มากและมีดวงตาสีน้ำตาล มันเป็นสัตว์ที่มีความสามารถในการเคลื่อนที่และเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดีในโลกใบนี้ ยิ่งไปกว่านั้นชิงสุยยังรู้สึกได้ว่าวานรรัชตะขย่ำจันทราเป็นสัตว์ที่มีความเฉลียวฉลาดอย่างมากชิมูเสยรับรู้ได้ถึงความแข็งแกร่งอันน่ากลัวที่เล็ดลอดออกมาจากตัวของวานรรัชตะขย่ำจันทรา เขามองดูแขนขนาดมหึมาทำให้เขานึกถึงเพลงหมัดวานรปริสตางที่เขาเพิ่งได้เรียนรู้ไปก่อนหน้านี้ เมื่อสายตาของวานรรัชตะขย่ำจันทรามองเข้ามายังสายตาที่กำลังจ้องมองของชิงสุย มันไม่แสดงอาการหงุดหงิดหรือจิตสังหารได้ออกมาเลย สิ่งนี้จึงทำให้ชิงสุยเริ่มรู้สึกลังเลระหว่างเขาควรจะทำตามวัตถุประสงค์เดิมคือการเข้าไปยัง ถ้ำเทวาอมตะและดูเหมือนว่าการที่มันยืนเฝ้าปากถ้ำเป็นเครื่องบ่งบอกว่าหากต้องการจะเข้าไปข้างในก็ต้องเอาชนะมันให้ได้ก่อน แล้วเขาจะสามารถทำมันได้หรือไม่ ในตอนที่ชิงสุยมาที่แห่งนี้ครั้งแรกเขาไม่ได้พบกับวานรรัชตะขย่ำจันทราแต่นี้ก็เป็นเวลากว่า4 ปีแล้วตัวของเขาเองนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสัตว์อสูรตัวนี้ปรากฏขึ้นที่นี่ได้อย่างไร ชิงสุยสั่งให้วิหกเพลิงบินผ่านหินสีฟ้าออกไป หลังจากนั้นเขาก็กระโดดลงบนหินสีฟ้า หินสีฟ้าแม้มันจะไม่ใหญ่มากแต่มันก็ไม่ได้เล็กขนาดของมันกว้างประมาณ30เมตร ชิงสุยกระโดดลงมาตรงกลางของหินสีน้ำเงิน ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับวานรรัชตะขย่ำจันทรที่อยู่บริเวณปากทางเข้าถ้ำ เมื่อชิงสุยกระโดดลงมาบนหินสีฟ้า วานรรัชตะขย่ำจันทรก็หันหน้ามามองในทันที เสียงกระแทกดังขึ้นราวกับดาวตกที่พุ่งกระแทกพื้นโลกชิงสุย ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรีดเร้นพลังโจมตีสวนกลับไป เพลงหมัดตันเปียนแม้ว่าวานรรัชตะขย่ำจันทรจะอยู่บริเวณขอบด้านล่างของหินสีฟ้า แต่แขนของมันก็พุ่งมาหาชิงสุยราวกับแส้ แขนของมันปะทะเข้ากับเพลงหมัดตันเปียนก่อให้เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว คลื่นสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นจากการปะทะทำให้บริเวณหินที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของชิงสุยแตกออกเป็นเสี่ยงชิงสุยไม่รอช้า เขาพยายามรีดเร้นพลังทั้งหมดออกมาอีกครั้งแต่อย่างไรก็ตามในครั้งนี้เขามาโดยไร้ซึ่งศาสตราวุธและชุดปราการศึกแต่ถึงกระนั้นเขาก็สามารถรีดเร้นพลังออกมาได้ถึง 5,500,000 จิน แรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นทำให้ชิงสุยถูกบังคับให้ถอยหลังซึ่งทางวานรรัชตะขย่ำจันทรากลับไม่เป็นไรเลยแม้แต่น้อยชิงสุยรับรู้ได้ถึงพลังที่แท้จริงของวานรรัชตะขย่ำจันทรา นี่จะต้องเป็นกระบวนท่าการเชื่อมต่อรูปแบบผลานวานรอย่างแน่นอน วานรรัชตะขย่ำจันทราแสดงอาการโกรธอย่างชัดเจนถึงแม้ขาของมันจะมีขนาดใหญ่แต่ร่างกายของมันกลับเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว แขนทั้งสองข้างพุ่งตรงมาหาชิงสุยราวกับแส้ขนาดใหญ่ยักษ์ชิงสุยรู้สึกกดดันในทันทีเขาถอยหลังเป็นหนึ่งก้าวและรวบรวมพลังทั้งหมดเพื่อรับแรงกระแทกเพลงหมัดตันเปียน ในขณะที่เขาพยายามจะใช้กระบวนท่าเพลงหมัดตันเปียนชิงสุยก็โคจรพลังปราณตามรูปแบบผลานวานรผสานเข้ากับเพลงหมัดไทเก๊กแม้ว่าชิงสุยจะต้องถอยหลังไปอีกสองก้าว แต่เขาก็ได้ค้นพบสิ่งที่น่าประหลาดใจอย่างมากเพราะเพลงหมัดไทเก๊กสามารถแสดงพลังที่น่ากลัวออกมาได้เมื่อถูกผสานเข้ากับรูปแบบผลานวานรมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะรับมือกับมัดทั้งสองข้างของอสูรวานร และด้วยอำนาจของเคล็ดวิชาที่เขาใช้ออกมา มันก็ช่วยป้องกันและทำให้เขาถอยหลังเพียงไม่กี่ก้าว ชิงสุยคิดเสมอว่าเพลงหมัดไทเก๊กของเขาจะสามารถหยุดการโจมตีคู่ต่อสู้ได้ แม่กลองที่เขาใช้เพลงหมัดไทเก๊กระดับหนึ่งเดียวกับสวรรค์ เขาก็ได้เห็นพลังอันน่ากลัวของวานรรัชตะขย่ำจันทรา เขาเคยคิดว่าการที่ใช้เพลงหมัดไทเก๊กที่มีความนุ่มนวลจะสามารถต่อต้านสัตว์อสูรตัวนี้ได้ แต่ครั้งนี้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการผสานพลังของเพลงหมัดตันเปียนเข้ากับรูปแบบผลานวานร หลังจากที่เขากลืนกินแก่นแท้แห่งเต่าลึกลับทองคำบริสุทธิ์และยาเม็ดเลื่อนขั้นเมคามรกต ความแข็งแกร่งของชิงสุยก็ขยายเพิ่มมากขึ้น การป้องกันต่างๆเพิ่มขึ้นเกือบ3 เท่าซึ่งถ้าหากเขาไม่ได้ตัดสินใจกินมันเข้าไปในวันนั้น ตอนนี้เขาคงไม่อาจต้านทานพลังระเบิดที่เกิดขึ้นจากวานรรัชตะขย่ำจันทราได้เลย ชิงสุยคว้าโอกาสอันน้อยนิดส่งหมัดปะทะเข้ากับหลังของวานรรัชตะขย่ำจันทรา แต่ถึงกระนั้น เพลงหมัดที่รุนแรงก็ทำได้แค่เพียงส่งให้สัตว์อสูรตัวนี้ประเด็นไปเพียงไม่กี่ก้าว ร่างกายมันแข็งแรงอะไรขนาดนี้แม้ว่าชิงสุยจะสามารถเพิ่มพลังป้องกันได้กว่า3เท่าแต่มาก็ยังอ่อนด้อยกว่าพลังของวานรรัชตะขย่ำจันทรามากนักวานรรัชตะขย่ำจันทราโดดเด่นในเรื่องผิวหนังที่แข็งแกร่ง พละกำลังที่มหาศาลและร่างกายที่ว่องไวปราดเปรียวชิงสุยคาดคะเนว่าวานรรัชตะขย่ำจันทราตัวนี้จะต้องเป็นสัตว์อสูรที่อยู่ในระดับปราณเทวกษัตริย์ขั้นที่10ที่เขารู้ว่ามันไม่ได้อยู่ในจุดสูงสุดของระดับปราณเทวกษัตริย์เพราะถ้าหากมันอยู่ในระดับนั้นตัวของชิงสุยคงไม่อาจต้านทานพลังของมันได้เลยแม้แต่น้อยที่สำคัญที่สุด วานรรัชตะขย่ำจันทราใช้พลังจากความแข็งแกร่งทางร่างกายเท่านั้นซึ่งมันทำให้ชิงสุยรู้สึกได้ว่านี่ไม่ใช่พลังที่แท้จริงของวานรรัชตะขย่ำจันทราเวลา2 ชั่วโมงผ่านไปอย่างรวดเร็ว ชิงสุยยังคงต่อสู้กับวานรอสูรตัวนี้อย่างไม่ลดละท้องฟ้ามืดลงเงาของจันทราก็เริ่มปรากฏขึ้นทางทิศตะวันตก ชิงสุยมองเห็นดวงจันทร์ที่กำลังทอแสงส่องเต็มดวงในคืนที่มืดมนและเขาก็คิดถึงชื่อบางชื่อที่มีส่วนของคำว่าจันทราวานรรัชตะขย่ำจันทราชิงสุยรู้สึกเหมือนกำลังตกอยู่ในอันตราย เขารู้สึกหวาดระแวงบางสิ่งบางอย่างเพราะชื่อคำว่าขย้ำจันทราทำให้เขารู้สึกไม่สงบจากนั้นเสียงร้องคร่ำครวญของวานรดังขึ้นจากตัวของวานรรัชตะขย้ำจันทราชิงสุยรีบถอยหลังในทันที เมื่อเห็นวานรรัชตะขย้ำจันทราหันหน้าไปทางทิศตะวันตกซึ่งเป็นทิศทางเดียวกับจันทราที่กำลังทอแสงสว่าง ในช่วงเวลาสั้นๆร่างกายขนาดใหญ่ที่สูงกว่า3 เมตรก็ขยายร่างขึ้นเป็น4 เมตรในทันทีขนสีเงินเริ่มทอแสงสว่างจางๆชิงสุยรับรู้ได้ถึงพลังปราณที่แข็งแกร่งจากตัวของวานรรัชตะขย้ำจันทรา ดวงตาทั้งสองข้างของเขาเหมือนค้นพบสัจธรรมภายในจิตใจลึกๆของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ